ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี ที เอฟ Channel นะครับ มาในคลิปนี้นะครับก็เป็นของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หน่วยเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นของเรานะครับ ดังนั้นหน่วยนี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเรานะครับ แล้วก็พัฒนาการของของเราในช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่นในช่วงเริ่มต้นนะครับว่า ร่างกายของเราจะมีพัฒนาการไปในทิศทางใดหรือรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการวัยรุ่นและก็การเปลี่ยนแปลงนะครับ วัยรุ่นเนี่ยสามารถแบ่งได้สาม สามช่วงอายุนะครับ ก็คือวัยแรกรุ่นนะครับ ก็คืออายุตั้งแต่ สิบถึงสิบสาม ปีนะครับ วัยรุ่นตอนกลางก็คือ สิบสี่ถึงสิบหก ปี แล้วก็วัยรุ่นตอนปลาย อายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปี ดังนั้นในสามช่วงอายุนี้นะครับ ก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกัน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าพัฒนาการทางด้านสติปัญญาสังคมนะครับ ก็จะอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ มาดูวัยแรกรุ่นนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเลย อันนี้ก็คือจากวัยเด็กก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สติปัญญาต่างๆนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ หงุดหงิดแปรปรวนง่ายเป็นผลจากฮอร์โมนนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังปรับตัวไม่ได้นะครับ อาจจะยังยอมรับในสิ่งที่ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ อย่างเช่น เพศชายก็อาจจะมีขนหน้าแข้งนะครับ ทางเพศชายและเพศหญิงก็อาจจะมีขนจักแร้อย่างเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มันไม่เคยมีในร่างกายของเรานะครับ แต่ให้เรารู้ได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับ เนื่องจากว่าร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ ทำให้ ทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าใครที่ปรับตัวไม่ทันก็ ก็คงจะมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นขอให้เราเข้าใจว่านั่นคือธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปล้อเลียนนะครับ เพราะว่าวัยนี้ใครที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วนะครับ อาจจะโดนล้อได้ อาจจะโดนเพื่อนล้อได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ควรจะล้อนะครับ เพราะว่าทุกๆคนจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ วัยรุ่นตอนกลางก็คืออายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะครับ เป็น เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะครับ มีความเป็นอัตตา มีความเป็นตัวตนสูงนะครับ มีพัฒนาการทางด้านสมองที่ดีทางด้านร่างกายที่ ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะกล้ามเนื้ออะไรก็จะออกมาหมดแล้วนะครับ จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ร่างกายเติบโตสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับ ก้าวเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ มีความสนใจต่อเพศตรงข้ามนะครับ นะแล้วก็วัยนี้นะครับเป็นวัยรุ่นที่เป็นช่วงวัยรุ่นที่มีความเขาเรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับก็คือจะให้ความสำคัญกับเพื่อนเป็นหลักให้ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเป็นรองนะครับดังนั้นวัยรุ่นช่วงวัยรุ่นตอนกลางก็จะอยู่ห่างจาก สถาบันครอบครัวเยอะนะครับทำให้เป็นวัยรุ่นที่เป็นช่วงวัยรุ่นที่มีปัญหาเยอะนะครับช่วงนี้ แล้วก็วัยรุ่นตอนปลายอายุ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปีนะครับมีความคิดเป็นของตัวเองมีอุดมการณ์แล้วนะครับจะไม่มีใครไม่ไม่สามารถที่จะมาชี้นำนะครับเขาได้แล้วนะครับเขาจะมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาที่ดีขึ้นนะครับสูงขึ้น นะครับรู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้ดีขึ้นนะครับมีความผูกพันแน่นแฟ้นกับเพื่อนต่างเพศนะครับ ก็คือวัยรุ่น ช่วงนี้นะครับก็คือช่วงเจริญพันธุ์แบบเต็มที่แล้วนะครับดังนั้นความสนใจต่อเพศตรงข้ามแล้วก็การแสดงออกทางเพศก็จะมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อน ต่างเพศได้ด้วยนะครับก็คือผู้ชายก็อาจจะเป็นเพื่อนกับผู้หญิงผู้หญิงก็อาจจะเป็นเพื่อนกับผู้ชาย ในวัยรุ่นช่วงแรกรุ่นหรือว่าวัยรุ่นตอนกลางเนี่ยเราจะมีเพื่อน ในเพศเดียวกันนะครับก็คือผู้ชายก็จะเล่นกับผู้ชายผู้หญิงก็จะเล่นกับผู้หญิงนะครับแต่พอก้าวเข้าสู่สิบหกปีสิบเจ็ดปีเนี่ยเราจะเริ่มเปิดใจแล้วก็สามารถที่จะมีเพื่อนต่างเพศได้นะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายครับของวัยรุ่นชายนะครับเอาการเปลี่ยนแปลงก่อนนะครูบอกแล้วนะครับว่าทุกๆคนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับที่ทุกคนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย วัยรุ่นชายก็จะมีส่วนสูงและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีลูกกระเดือกโตขึ้นนะครับเสียงแตกหนุ่มแล้วเสียงเปลี่ยนนะครับนมแตกพานนมแตกพานเป็นยังไงก็คือจะเป็นนมของเราจะรู้สึกว่ามันจะแข็งๆนะครับมันจะเจ็บอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็หายนะครับ อวัยวะเพศโตขึ้นนะครับแล้วก็แข็งตัวนะครับอกกว้างไหล่กว้างแขนขายาวนะครับมีสิวมีกลิ่นตัวนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับต้องบอกเลยมีหนวดเคราขึ้นนะครับแล้วก็ขนขึ้นตามรักแร้หน้าอกแขนขาแล้วก็อวัยวะเพศนะครับมีความรู้สึกทางเพศมีความสนใจต่อเพศตรงข้ามมากขึ้นเพราะว่าเราก้าวเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วนะครับสามารถที่จะมีลูกสืบเชื้อสายสืบสายพันธุ์ได้แล้วนะครับเป็นธรรมชาตินะครับที่เราจะสนใจเพศตรงข้ามนะครับแต่เราสนใจแล้วเราสามารถควบคุมได้ในระดับใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของแต่ละคนนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยรุ่นหญิงนะครับก็คือจะมีส่วนสูงน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับเอวข้อสะโพกผายกระดูกเชิงกรานขยายกว้างขึ้นนะครับเพื่อ เพื่อรองรับการมีบุตรนะครับทำให้เอวข้อสะโพกต้องผายนะครับเพื่อรับการมีบุตรนะครับเสียงเล็กแหลมมีความรู้สึกทางเพศก็คืออาจจะสนใจผู้ชายนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้หญิง วัยรุ่นหญิงเนี่ยจะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายมากกว่าวัยรุ่นชายประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับผู้หญิงในช่วงอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับจะมีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายอารมณ์มากกว่าผู้ชาย หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ มีขนขึ้นบริเวณอวัยวะเพศครับและก็ใต้รักแร้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าอกขยายใบหน้าและผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นวัยที่เต็มสาวนะครับเต็มสาว การเปลี่ยนแปลงของร่างกายของผู้หญิงก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นเราต้องรู้จักปรับตัวแล้วก็ยอมรับครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ อ่ามาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์ด้วยนะครับการ คือวัยรุ่นเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกนะครับแล้วก็เป็นวัยที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยดังนั้นจะเกิดความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเยอะนะครับเราก็จะสังเกตว่าโอ้ทำไมร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้บางคนวิตกกังวลนะครับกลัวเพื่อนล้อบ้างนะครับ วิตกกังวลกับอารมณ์ทางเพศที่สูงขึ้นนะครับดังนั้นพวกเราควรจะมีวิธีการจัดการกับอารมณ์ทางเพศที่เกิดขึ้นนะครับกับเราก็คือการใช้ วิธีการอาจจะ นันทนาการนะครับศิลปะดนตรีกีฬานะครับสามารถที่จะช่วยเราได้นะครับเพราะว่าถ้าเรา ทำกิจกรรมที่นันทนาการทำให้ ความสนใจหรือความ หมกมุ่นหรือความกังวลทางเพศของเราเนี่ยก็จะลดลงนะครับดังนั้นหากิจกรรมที่เหมาะสมแล้วก็กิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับทำมีความต้องการความรักความห่วงใยครับไม่ว่าจะจากเพศตรงข้ามหรือแฟนของเรานะครับ ต้องการความรักจากคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าวัยนี้จะมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับทำให้มีการต่อต้านสูงนะครับก็เลยบางครอบครัวอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวไปได้ไปเลยก็ได้นะฮะ มีความตื่นเต้นท้าทายครับมีความอยากรู้อยากลองอันนั้นคือเป็นปกติของวัยรุ่นเลยนะครับแต่ขอให้เราลองในสิ่งที่ถูกนะครับลองในสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะครับแล้วก็คนในสังคมนะครับกลัวการเป็นผู้ใหญ่ครับก็คือบางทีเราอาจจะปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้น การเป็นผู้ใหญ่เราเราอาจจะคิดว่ามันน่ากลัวนะครับกังวลรู้สึกกังวลในเรื่องของอนาคตนะครับ กังวลในความงามของร่างกายนะครับอย่างเช่นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็อาจจะเอ้ย เราผมเราเข้าที่หรือยังหน้าหน้าเรามันมากไหมก็ทาแป้งไหมประมาณนี้นะครับเราก็จะกังวลเกี่ยวกับ รู้จักความรักสวยรักงามมากขึ้นนะครับ ต้องการเป็นอิสระทำอะไรได้ด้วยตัวเองเพราะว่าวัยเด็กเราทำอะไรเราก็ต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะแต่พอก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเรามีสภาพร่างกายที่พร้อมแล้วดังนั้นความรักอิสระแล้วก็ความที่เราอยากจะพึ่งตัวเองอยากทำอะไรด้วยด้วยตัวเองมันก็จะ ขึ้นมาเลยนะฮะ จะผุดขึ้นมาเลยนะครับทำให้วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ไม่ต้องการการจู้จี้ขี้บ่นมากไม่ต้องการการควบคุมนะครับรักอิสระนะครับวัยนี้ ต้องการความถูกต้องความยุติธรรมนะครับแต่ต้องบอกว่าความถูกต้องความยุติธรรมนี้ก็คือบางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ นะฮะดังนั้นต้องอิงจากจากคนรอบข้างสภาพแวดล้อมด้วยว่าคนส่วนใหญ่เขามองยังไงนะฮะ ดังนั้นบางทีความถูกต้องความยุติธรรมที่เรามองอาจจะแตกต่างจากของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยกันนะครับคุยกันเพื่อลดความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับหาจุด หาหาจุดตรงตรงกลางที่คุณพ่อคุณแม่รับได้หรือว่าสังคมรับได้นะครับ ที่เราทำไปแล้ว เราไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับมีความอยากรู้อยากเห็นอยากลองนะครับชอบท้าทายมากเลยนะครับวัยรุ่นแล้วก็เป็นวัยที่อันตรายหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างที่คุณครูบอกเพราะว่าความอยากรู้อยากลองนี่แหละครับทำให้เราจะนำตัวเองเข้าไปสู่ในสถานที่เสี่ยงในสถานการณ์ที่เสี่ยงๆนะครับต้องระวังตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมวัยรุ่นเป็นวัยที่ เป็นวัยที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมแบบเห็นได้เด่นชัดเลยนะครับวัยเด็กเราจะอยู่กับเพื่อนอยู่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนก็เป็นเพื่อนเด็กๆนะครับ ก็คือมีอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็จะดูแลตลอดนะครับแต่พอเป็นวัยรุ่นปุ๊บ จากครอบครัวจากคุณพ่อคุณแม่เราจะอยากได้รับความรักความห่วงใยการยอมรับจากเพื่อนนะครับเพื่อนเป็น เป็นหลักนะครับครอบครัวเป็นรองนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับเชื่อถือแล้วก็รับฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ นะครับ เพื่อนท้าเพื่อนชวนเพื่อนอะไรเราก็จะไปกับเพื่อนอย่างเดียวคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ห้ามบางทีเราก็จะไม่ฟังนะ มีพฤติกรรมเลียนแบบคนดังครับอ่าบางคนชอบเซเลบนะครับ คนดังก็จะไปเลียนแบบเขานะครับพยายามปลีกตัวออกห่างจากพ่อแม่เพราะว่า วัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ใช้อารมณ์เป็นหลัก วัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่ใช้เหตุผลเป็นหลักนะครับดังนั้นวัยอารมณ์กับเหตุผลมันไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่กับ ลูกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เลยอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ถ้าเกิดเราไม่ไม่เข้าใจกันไม่มีกิจกรรมในครอบครัว ที่เราทำด้วยกันนะครับดังนั้นเขาก็เลยสนับสนุนให้มีการให้มีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวโดยการมีกิจกรรมร่วมกันอาจจะพากันไปเที่ยวบ้างนะครับอาจจะพากันไปรับประทานอาหารนอกบ้านบ้างทำกิจกรรมพิเศษพิเศษในวันหยุดนะครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับรับฟังเหตุผลของกันและกันบางทีเราไม่คุยกันเราก็ไม่เข้าใจกันนะครับ เริ่มมีความรักกับเพื่อนต่างเพศนะครับก็คือวัยรุ่นเป็นวัยที่สนใจกับเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้น ความรักก็จะเกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติผู้ชายชอบผู้หญิงผู้หญิงชอบผู้ชายนะครับหรือทุกวันนี้มีความรักที่เป็นทางเลือกเยอะแยะมากมายนะครับผู้หญิงอาจจะชอบผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้ชายชอบผู้ชายนะครับขอแค่ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนก็โอเคนะครับดังนั้นเราจะมีความรักนะครับ ชอบเปรียบเทียบระหว่างตนเองและก็เพื่อนนะครับก็เปรียบเทียบกันโอ้ทำไมเขามีทำไมเราไม่มีทำไม เขามีนั่นเราเราทำไมไม่มีประมาณนี้นะครับอาจจะเกิดเป็นปมด้อยหรือว่าเป็นปัญหาทางครอบครัวได้นะครับชอบเที่ยวนะครับชอบกิจกรรมนะครับชอบหาความรู้เป็นหมู่คณะก็คือชอบไปกับเพื่อนนั่นแหละครับนะครับทำอะไรก็ชอบทำกับเพื่อนก็จะไปกับเพื่อน คนที่มีความชอบในแบบเดียวกันก็จะไปด้วยกันนะครับทำด้วยกัน นะครับพยายามปรับตัวให้เข้ากับกระแสสังคมและสมัยนิยมนะครับก็คือดูเทรนด์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าตอนนี้เขากำลัง เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับคนดัง หรือว่าเพื่อนๆเราที่เป็นแกนนำในกลุ่มเขาชอบทำอะไรเราก็จะทำทำทำตามเขานะครับ ชอบกระแสสังคมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญานะครับ ก็คือ พฤติกรรม มีความเปลี่ยนแปลงที่สูงขึ้นสติปัญญาก็มีระดับที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงด้านสติปัญญาของวัยรุ่นเป็นแบบก้าวกระโดดนะครับก็คือมีความคิดวิเคราะห์เป็นของตัวเองมีความคิด มีความชอบเป็นของตัวเองแล้วนะครับ มาดูปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นบ้างครับว่าอะไรบ้างที่ มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเรานะครับพันธุกรรมครับก็คือลักษณะทางกายรูปร่างลักษณะของเราแล้วก็พันธุกรรมสามารถ ถ่ายทอดทางความฉลาดได้ด้วยนะครับ พันธุกรรมก็จะให้ลักษณะสรีระทางกายแล้วก็สติปัญญาเรามาสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นอาหารนะครับการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุแล้วก็สภาพแวดล้อมทางสังคมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละครับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็การอบรมเลี้ยงดูก็คือทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่หรือการเป็นแบบอย่างของคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีอิทธิพลนะครับกับพัฒนาการแล้วก็การเจริญเติบโตของเรานะครับ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะครับดีหรือไม่ดีนะครับลักษณะการอบรมเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ที่ช่วยอบรมสั่งสอนพวกเรานะครับแล้วก็จะมีผลต่อพัฒนาการแล้วก็พฤติกรรมของเราที่แสดงออกมาในให้สังคมคนในสังคมโดยรอบได้เห็นนะครับ ดังนั้นครอบครัวที่ดีนะครับการอบรมเลี้ยงดูที่ดีก็จะส่งผลให้ให้ลูกที่ ที่ถูกอบรมเลี้ยงดูมานั้นดีตามนะครับ ดังนั้นสถาบันครอบครัวสำคัญมากเลยนะครับเราก็ควรจะมีกิจกรรม ทำร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับคุยกันบ้างนะครับเล่นด้วยกันบ้างนะครับ สำหรับหน่วยที่หนึ่งนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองนะครับก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แต่ว่า คุณครูมีแบบทดสอบหลังเรียนให้กับพวกเรานะครับอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับคำอธิบายใต้คลิปจะมีทั้งแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็แบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับดังนั้นคุณครูจะแจกรหัสในการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับก่อนเรียนจะไม่มีรหัสแต่ว่าแบบทดสอบหลังเรียนจะมีรหัสนะครับรหัสก็คือสองห้าสี่ห้านะครับนักเรียนให้นักเรียนนำรหัสนี้นะครับไปกรอกใน Google Form นะครับที่เราจะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีแล้วก็ตั้งใจ เรียนแล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับหรือถ้านักเรียนคนใดมีข้อซักถามนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่าติดต่อคุณครูโดยตรงได้เลยนะครับ หรือถ้านักเรียนมีความสามารถในการที่จะหาความรู้เพิ่มเติมได้โอ้ทุกวันนี้ถ้ามีอินเทอร์เน็ตมีสมาร์ทโฟนสามารถที่จะหาความรู้ได้เลยนะครับหรือถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อคุณครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพวกเรามากนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ โชคดีนะครับบ๊ายบาย